นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
ฮะ
คือเด้งดึงอะเด้งดึง
เฮ้ย
อะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้ง
เศร้าแน่ เอา โอ้ย เอาหายเบาหวานมันขึ้นรอดเอา มันคนละคนเสียได้เดี๋ยวเนี่ยเด้งดึงมันเพลงผู้ยิ่งเขา
เอาบอกครับ
พระเอกบอมไม่ได้ร้องเพลงนี้
แสดงว่าเด็กดึงเพลงให้ปนัดดาบอกครับ
เออ
อย่าจักฉบาไม่ได้ร้องเพลงนี้
ร้องเพลงไหน
เพลงผู้หญิงเพลงผู้หญิงไม่ผู้ใดออกมามันเอาไปร้องเบิดเลย
มองไปที่ต่อโชคเนี่ย
กับพอพญาต่อ
โอ้ดิเอาเพิ่นควักละไปเอาเงินก่อนเออ ป้า
ขอบคุณผู้มากินมาทานนำนะครับ
วาย บ่ทันตายโอ้ได้สุคนไปซะนะแต่มือแจกเขาเพิ่นบ่ได้มา ไปต่อแถวเข้าไป
ขอบคุณค่ะของจ้าร้อยคนมาให้เดือนให้บุญเดือน10เที่ยเดียว ใหญ่เขาสาก
โอ้ครับ ขอบคุณครับ ไม่มึงก็ไปสองรอบอีกปุ๊บ กลับเดี๋ยวนี้มึงสองรอบแล้ว
เออแม่นสองรอบได้สองใบ
เออ บาดับบาก็ปุ๊บเท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่
40
มึงสินับแม่มึงหากระดอแต่40เฮ้ยเนาะ เอาคนต่อไปรายงานตัว
ผมนายปิยศักดิ์ใจกว้างมาจากยางตลาดครับ
ว่า ย่างตลาดมันจังหวัดไหนล่ะพ่อ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์คือกัน
ครับ
ย่างตลาดอะไรดัง
นายอันอารันพุทธแล่
นายอันกาฬสินธุ์
ครับ ครับ
เขาดังยังไง
ไอ้อยากกินตัว ไอ้มักตัวไอ้อยากกินตัว ครับ
ซ้ำเนี่ย
ครับ
บอกมาเอ้ยนายอันมาบ่เด้
คำคมแบบนี้ครับ
ไม่จะไหนครับคนมาไป
ถ้ารักกันต้องรักกันถ้ารักจริงต้องแต่งงาน
โอ้ย มีจังเศร้าว่าให้นายอันเนี่ย
นี่บอกครับพ่อกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
โอ้ยเศร้าแน่ครับเข้าไป จะสั่นกับบ้าดัง เอ้ยเอาคนต่อไป รายงานตัวปฏิบัติ เดี๋ยว มึงจีบเป็นหนังมือเนี่ย ทหารเขาบ่จีบมือเช็คหนัง
พอดีจบมาแต่วิไลนาฏศิลป์นี่แหละค่ะ โอ้
เอาดิ
อีฉัน
อีสันแม่มึงเด้ทหาร กับผม
กับผม พลตำรวจสหรัฐ
ผมมีตำรวจมีแต่ทหาร
จากไรเห็นแต่ตำรวจเนาะอยู่นี่ พลทหารสหรัฐอยู่ชู มาจากจังหวัดปัตตานีค่ะ
โอ้มาแต่ไกลมาจากปัตตานี
ค่ะ
ปัตตานีอะไรดัง
ระเบิดค่ะ
ใช่ไหม มันคนละดังไปเอาเงินสักวัน
โอ้ย
โอ้ยเนาะ ป้ามันนี่คือเงินดกแต่มันนี่ขอบคุณเด้อทีมงานเป็นแองสายจวดเด้อนำทีมโดยพี่แอนวันนี้นะครับขอบคุณครับ ปาดได้ทุกคนเลยพระมีแต่คนมาทั้งอันนี้มาแต่ลอยเห็นพี่น้องคนมาแจกเงินพี่น้องกาฬสินธุ์นั่งซื้ออยู่เนาะ
เอาเดี๋ยวเพิ่นกระแจก
เต้ แจกแล้วสร้างวัดอะไรพี่น้องร้อยเอ็ดแน่เสร็จเลยนั่งหัวอยู่ซื่อๆมาเลย เอาวันนี้ก่อนที่ครูฝึกจะปล่อยกลับบ้านครูฝึกจะทดสอบความสามารถสักหน่อยเริ่มจากหัวแถวพลทหารแอแป
มันโอ้ยมนชัย
มนชัยนามสกุลแอแป วันนี้ อยากฟังภาษาอีสานทุกคนไม่ต้องพูดภาษากลางแล้วนะภาษาอีสานได้ทุกคน ครูฝึกอยากรู้ สัตว์ปีกภาษาอีสานสัตว์ปีกแต่ละอย่างยกมาคนละอย่างสัตว์ปีกมีอะไรบ้างภาษาอีสานปฏิบัติ
บ้างครับ
ฮะ
บ้าง
บาง บางนะมันเป็นตัวจังไหนเนาะบางเนี่ยเนาะ
บางเป็นโตขึ้นหนู
เป็นโตขึ้นหนู
แมน
เนี่ยคือโบหนูสั่น
หนูจังไหนมันมีปีกบินได้ไหม
อ๋อ สัตว์ปีก
แมน
ทำไมถึงชอบบาง
เอามากะลาบแล้วมันขมดี
โอ้มันขมดีคือว่ากินดีแท้สนะ บางมันหอกจังไหน
บ้าง
โอ้ยเนาะ มาหากินง่ายเลยเอ้าโอเคถือว่าได้คนต่อไปสัตว์ปีกปฏิบัติ
นกคุมครับ
โอ้ยนก ทำไมถึงชอบนกคุ้ม
น่ารักดีครับ
มันน่ารักยังไง
มันทำตัวเหมือน นกคุม
อ๋อ นกคุ้มมันห้องจังไหน
คุม
โอ้ย มันบ่ลืมกันเลยครับอีบางอะนะ มันเหนื่อยเหรอว่าแม่นติ เอาโอเค ต่อไป สัตว์ปีกปฏิบัติ
แมงมีครับ
โอ้แมงมีมันไม่ปีกอยู่เนาะ
ครับ
ทำไมถึงชอบแมงมี
มันชอบตอมหี
โอ้ย
ตาครับ
หียังเหรอ
หีตา
โอ้หีตา
ครับ
มันสิมาจ่อหีตา
ครับ
แมงมีมันร้องยังไง
มันผิดแต่มึงตอบที่แหลกแล้ว
หูอยู่ครับจ้าครับ
มันห้องจังไหนแมงมี
หี
เนี่ย ตั้งแล้ว
จ้าว่าเคยถึงแมงมีตอมหูบ่ครับ
บ่มีหรอก กูบ่ได้เป็นขี้บาท
อย่าเอ้ยแม่งมีตอนยีตามึงกับมากินว่ากูหุนหวยตาย
ต่อไปพลทหารอะไรเนี่ย พลทหารอัน
ครับ
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมาหนึ่งชนิดปฏิบัติ
สัตว์ครึ่งบก
ภาษาอีสาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เอาให้ไวเอาให้ไวคิดนี่เอาไว้
เฮียเฮียครับ
ฮะ
เฮีย
มึงมาด่ากูเห็นหยัง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เฮียครับ
เฮียแม่งตี สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสิมาด่ากูเห็นหยัง ตอบมาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตอบมา
เฮียครับ
เฮียอะไรอีกเล่า สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ภาษาไทยอื่นยัง
วรนุช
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 วรนุชครับ
ทำไมถึงชอบวรนุช
ความครึ่งสุกครึ่งน้ำครับ
มันร้องว่าไง เอามันร้องว่าไงวรนุช
โอ้ตาย
ตายวะมันร้องว่าจะไหน
หมูหมูหมูเด้งครับ
โอ้ย ว่ามึงเลยหากินไก่โว้ เอา คำคมมาคำคม
ถ้าพี่น้องมาฟังลำ ก็ขอให้สนุกดี
โอ้ยเศร้าแท้เอามาผลสุดท้าย สัตว์ปีกมาหนึ่งอย่างภาษาอีสานปฏิบัติ
ไก่ย่างเขื่อนลำปาวค่ะ
เขื่อนลำเปล่ากับพี่ไก่ย่าง
นี่ค่ะ
มันห้องว่าจะไหนไก่ย่างเขื่อนลำเปล่า
อีแต่เด้งดึงนี่แหละค่ะห้องยูทูบแพ้รถค่ะ
เขื่อนลำเปล่า
ค่ะ
อ่ะโอเคถือว่าได้เอาเล็กๆน้อยๆวันนี้พี่น้องกำลังซื้อบัตรเข้ามาเพื่อการอรรถรสไม่การเสียเวลาเราจะพี่น้องเต้ยต่อพลทหารทั้งหมดแถวตรง ครูฝึกจะปล่อยกลับบ้านกลับบ้านอย่างมีระเบียบวินัยรับทราบ ปฏิบัติ แถวตรง ซ้ายหัน ซ้ายซ้ายแม่มึงก็จักซ้าย เลิกกล้อง ไว้ เฮ้ยไปเข้าไปมาแล้วไป กลับบ้าน
ตลกจบแหวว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 
ขอบคุณครับ เสียงช่วงขายเสียงหัวเราะ